นะคะคุณจะมาหลอกตัวเองไม่ได้นะว่าโอ๊ยศีลข้อหนึ่งฉันทำได้ศีลข้อหนึ่งอะไรนะคุณเล ก็คือ ก็ไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ง่ายๆนะคะวันนี้เรายังเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นอยู่ไหมนะคะเรายังไปทำร้ายใครอยู่หรือเปล่านะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งสัตว์และมนุษย์นะ ถ้าเรายังทำอยู่ก็ให้เรารู้เลยว่าเราต้องจัดการตรงนี้ข้อ2อะไรคะ
ก็คืออทินนาฮะ
อทินนะก็คือไม่ลักเล็กขโมยน้อยนะคะคุณไม่ได้ไปหยิบของใครมาคุณไม่ได้ไปแอบอ้าง ของใครมาเป็นของตนแม้กระทั่งความรู้ที่คุณมีคุณก็ไม่ไปแอบอ้างว่าความรู้นั้นเป็นของคุณนะคะหรือว่า สิ่งใดที่เป็นของคุณเสื้อผ้าเป็นของคุณนั่นเป็นของคุณน่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่าคุณต้องคิดว่า โลกเราใบเนี่ยทุกอย่างเรายืมมาใช้หมดเลยนะแม้กระทั่งกายสังขารนี้เราก็ยืมโลกใบนี้มาใช้ นะคะเพราะฉะนั้น เนี่ยอันนี้ลึกเลยนะคะข้อ3อะไรคะ
อ่ากาเมครับเอาสั้นๆพอแล้ว
กาเมสุมิจฉาจารานะคะก็ นี่แหละค่ะข้อเนี่ยคุณห้ามผิดนะคะหมายความว่าทั้งข้างในข้างนอกเลยนะไม่ใช่แต่กายอย่างเดียวนะ ใจด้วยนะคะสมมติว่าถ้าเกิดคุณรัก คู่ของคุณอยู่ หรือว่าคุณมีคู่รักของคุณอยู่อย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็น twin flame หรือไม่ใช่ twin flame ก็แล้วแต่แต่คุณรักเขาอยู่คุณนอกใจไม่ได้ นอกทั้งกายนอกทั้งใจก็ไม่ได้นะคะ
เชื้อร้ายก็คือความคิด ความคิดก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นการกระทำถ้าดับความคิดได้การกระทำก็จะไม่เกิด
นั่นแหละค่ะดังนั้นเนี่ยเราต้องมาทำเนี่ยสูนะต้องมาทำสิ่งข้อนี้นะว่าเวลามันมีเรื่อง twin flame เข้ามาเนี่ยสูต้องพิจารณาเลยว่ากาเมสุมิจฉาฉันผิดไหมไม่ผิดจบแค่นั้นพอนะคะถ้าเกิดเรานับเราถือตรงนี้ได้โอเคผ่านข้อ4
อืม มุสาครับ
มุสา โกหกนะคะ หลอกลวงถ้าเกิดคุณยังปากกับใจไม่ตรงกันคุณยังหลอกตัวเองอยู่ทุกวันเนี่ย คุณก็ยังมุสานะ
ไม่ต้องหลอกไม่ต้องหลอกคนอื่นหลอกตัวเองก่อนสู้ไป
หลอกตัวเองก่อนเพราะว่าหลายๆคนนะบอกมุสาวาทาโอ๊ยเราไม่ได้ไปโกหกใครนู่นนั่นนี่แต่ไอ้เรื่องข้างนอกอะเรื่องข้างนอกวันนี้เรามาพูดในเชิงลึกของความเป็น
อืม
twin flame คุณโกหกตัวเองหรือยังวันนี้คุณหลอกตัวเองอะไรอยู่ไหมวันนี้นี่แหละค่ะถ้าเกิดคุณยังมีก็คุณยังไม่ได้ถือศีลข้อนี้สมบูรณ์นะ ข้อ5
ก็ของมึนเมาครับตีเป็นจะเป็นสุรายาเสพติดได้หมดฮะ
ของมึนเมา ได้หมดถ้าเกิดคุณยังมี นะคะ ติดอยู่ข้อนี้ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่นะคะ ดื่มสุราอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของเสพติดมึนเมาอ่ะ คุณก็ยังไม่ผ่านข้อนี้แบบสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมาดูก่อนว่าศีลข้อ5ของคุณน่ะมันได้หรือยัง ถ้าเกิดศีลทั้ง5ข้อของคุณได้แล้วนะคะ คุณก็จะไปดึงคนที่มีศีลทั้ง5ข้อเนี่ยเข้ามาหาคุณ แต่ถ้าเกิดคุณยังติดขัดข้อไหนอยู่ ถึงจะเป็นอันน้อยนิดนู่นนั่นเนี่ย คุณก็จะได้คู่ศักดิ์สิทธิ์ของคุณในรูปแบบที่คุณถือนั่นแหละ เพราะฉะนั้นสุก็จะบอกว่าเนี่ยคุณก็จะไปดึงดูดน่ะ คนที่ศีลเหมือนคุณน่ะเข้ามา แล้วคุณจะไปตัดสินเขาทำไม ใช่ไหมคุณดาร่าเขียนว่าหนูมุสาใน part การทำงานอยู่เนืองๆเลยค่ะ มันจำเป็นต้องทำ แล้วเราหลีกเลี่ยงได้ไหมล่ะลาล่า เราหลีกเลี่ยงได้ไหมในการที่มุสาพี่เคยนะคะ งานที่พี่ทำพี่เคยเป็นแม่ค้าออนไลน์พี่เคยขายของนะคะ แล้วก็รู้ว่าผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันมีผลิตภัณฑ์ที่ถูกกว่านี้นะ ที่เราจะสามารถขายให้กับลูกค้าได้ แต่เราก็ต้องการจะขายสิ่งนี้ให้กับลูกค้า โดยเติมแต่งนะคะว่ามันดีกว่าอะไรกว่าเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นได้มากขึ้น แล้วก็ได้เงินเข้ามามากขึ้น
แต่มีมุสาอยู่ข้อหนึ่งที่ไม่ผิด
อะไรสิ
พระพุทธเจ้าบอกไว้การมุสาแบบนี้ไม่ผิดนะครับ คือ มุสา ไปในทางที่ทำให้คนสามารถที่จะ ให้เขาไปช่วยเหลือตัวเองได้ หรือให้เขาหลุดพ้นจากทุกภัยตรงนั้นนะฮะถ้าอย่างนี้คือทำเขาเรียกว่ามุสาเพื่อให้เห็นคุณแห่งความดีคือแบบว่าเขาเรียกว่าใช้กลอุบายบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้คนนั้นได้ไปสำเร็จลุล่วงในไปทางที่ดี ถ้าอย่างนี้พระพุทธเจ้าถือว่าไม่ผิด เพราะว่ามันมีอยู่ตอนหนึ่งจะอธิบายให้ฟังก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง
นะฮะ
มุสาตรงนี้เราสามารถจะแปลงเป็นกุศโลบายได้ไหมมุสาในรูปแบบกุศโลบายอย่างนี้ได้ป่ะ
อ่า อ่า ก็ได้แต่ถ้าจงใจมุสาเลยคือ ยังไงมันก็ผิดอ่ะผมยังไม่เห็นว่าตรงไหนมันไม่ผิดนะในความเป็นจริงอะนะพูดถึงว่าแต่เนี้ยถ้ามุสาไปในทางที่เหมือนว่า มีพระพุทธเจ้าอยู่ตอนหนึ่งที่ว่าท่าน
มุสาเอาเข้าตัวนะ
ท่านเดินไปเห็นเด็กคนหนึ่งอยู่ในกระต๊อบกำลังไฟไหม้นะฮะอยู่ในกระท่อมหลังไฟไหม้แล้วเด็กคนนั้นอ่ะพ่อแม่เรียกยังไงก็ไม่ยอมออกมานะฮะ แล้วก็มีพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเดินไปก็บอกว่า เด็กน้อยออกมาทางนี้นะออกมาทางหน้าต่างนะเอื้อมมือมาเนี่ยตอนนี้เตรียมของเล่นไว้ให้เยอะแยะเลยเตรียมของเล่นไว้ให้เยอะแยะเลยออกมานะแล้วเด็กคนนั้นก็ ยื่นมือให้พระพุทธเจ้าอุ้มออกมา พระหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ย ท่านมุสาท่านกำลังผิดนะผิดศีล ข้อที่ท่านพูดไว้เองอะไรประมาณนี้พระพุทธเจ้าก็เลยอธิบายว่าการที่จะช่วยเหลือชีวิตคนโกงตรงนี้เพื่อให้เขาว่าออกจากความทุกข์ตัวนั้นนะถือว่าไม่เป็นไร
ใช่
แต่ถ้ามุสาเพื่อผลประโยชน์ตัวเองหรือเพื่อการหลอกลวงสิ่งนั้นคือสิ่งที่ผิด
หลอกลวงเพื่อหาผลประโยชน์ใส่ตัวคุณเองไอ้นั่นน่ะผิดนะคะถ้ามุสาแบบนั้นเพื่อหาผลประโยชน์ใส่ตัวคุณนะผิด
ฮะ
ทีนี้ ต้องมีคำถามแล้วเราต้องถือศีลทั้ง5ข้อให้มันสะอาดใสเลยไหมคะกว่าเราจะไปเจอคู่รักศักดิ์สิทธิ์ของเราได้ อันนี้สุบอกเลยนะนี่เขาเรียกว่า ส่งทริคให้ no no คุณไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นจริงๆ แค่คุณรู้ถึงศีล5ข้อเนี่ยคือคุณแค่ทำความเข้าใจว่าศีล5ข้อเนี่ยมันเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะและคุณก็พยายามเท่าทันทำให้มันน้อยลงน้อยลง แล้วยังไงยังไงคู่รักศักดิ์สิทธิ์ของคุณมันก็จะมาในศีลที่เสมอคุณนั่นแหละนะคะแล้วเราก็ค่อยเดินกันไปด้วยการเท่าทันตรงเนี้ยแต่หลายคนที่ไม่ได้เจอคู่ศักดิ์สิทธิ์ของคุณน่ะ เป็นเพราะว่าคุณไม่ทำความเข้าใจไอ้ศีล5ตรงนี้เลย
ผมบอกให้อะสิ่งเหล่านี้นะเปรียบเทียบเหมือนข้อแรกฆ่าสัตว์อะผมยอมรับว่าบางทีผมยังตบยุงเลยนู่นนี่นั่นแต่ว่าพูดถึงว่าพอเวลาที่เราเวลาทุกครั้งที่เราทำเนี่ยถ้าเวลาคนที่ศีลมันอยู่ในใจเราละเราจะรู้สึกรู้ทุกครั้งว่าเฮ้ยเผลอหรือผิดบาปในตัวเนี่ยรู้สึกสำนึก
อืม
การที่มีสำนึกที่ดีนะเป็นสารตั้งต้นสำหรับสิ่งที่ดีแล้ว
อืม
แต่ถ้าเราไม่ได้มีจิตใต้สำนึกตรงนี้เลยหมายความว่าเรายังไม่ได้คาบเกี่ยวของศีลข้อนี้เลยแต่ถ้าเราเริ่มมีจิตใต้สำนึกบางครั้งอ่ะเราจะละเว้นบางครั้งเอ้ยจะฆ่าเฮ้ย
อืม
ไม่อยากทำบาปเอามือเขี่ยเนี่ยเป็นบางครั้งเนี่ยบางเนี่ยถ้าเราว่าอย่างน้อยเราก็มีคุณธรรมอยู่ในใจบ้างฮะแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับต้นไม้ที่เรากำลังปลูกอ่ะเราจะรดน้ำมันทุกวันเดี๋ยววันหนึ่งเราก็จะสามารถที่จะละเลิกสิ่งนั้นได้เองมันจะเขาเรียกว่าความรู้มันก็จะเจริญเติบโต
อืมอืม อืม ใช่ อืม
งอกเงยขึ้นมาไม่มีใครที่สามารถจะมาหักดิบและทำได้ทีเดียวไม่มีครับเรา
อืม อืม
อย่างว่าทุกครั้งนะเวลาที่เราเดินเราต้องยังต้องก้าวทีละก้าวฉันใดฉันนั้นแหละครับเราต้องค่อยๆแค่พิจารณาแล้วก็ฝึกแล้วก็อย่าทิ้งคือพยายามมีสติอยู่ตลอดเวลาแค่นั้นเองฮะ
อืม ทีเนี้ยไอ้เรื่องการฝังชิปก็ลืมไปได้เลยเพราะศีล5ข้อเนี่ยถ้าเกิดคุณเข้าใจในศีลทั้ง5ที่พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยเข้าไปพิจารณาลึกๆของมันข้างในอ่ะแล้วก็พยายามเท่าทันแล้วก็ละของคุณได้อ่ะ แค่นี้แหละค่ะเดี๋ยวคู่ศักดิ์สิทธิ์ก็มาจ่อหน้าบ้านคุณแล้วแต่เป็นในรูปแบบเดียวกับที่คุณเป็นนะเพราะฉะนั้นคุณต้องทำอะไรคุณต้องทำใจ
อืม
นะคะว่าจะต้องมีคนเหมือนคุณน่ะแบบคุณน่ะเข้ามาเจอคุณแน่ๆเพราะฉะนั้นคุณต้องทำยังไงคุณก็ต้อง เข้าใจต่อไปแล้วก็ฝึกต่อไปขยันหมั่นเพียรในการที่จะเป็นความตีความศักดิ์สิทธิ์ของคุณขึ้นมาเรื่อยๆแล้วคู่ศักดิ์ศรีของคุณมันก็จะเปลี่ยนรูปแบบไป ตามคุณที่คุณเป็น